ครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับผม เย็นครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกากว่านะครับ นะ ตอนนี้ก็จะวุ่นวายกันหน่อย ก็จะวุ่นวายกันหน่อยครับ ไม่รู้จะถอยเอารถคันไหน สองคันนั้นก็ไม่ยอมเข้า เออเอา ไอ้มอสมาเข้าเลย ถ้ามัวแต่ลีลา เข้าเลยมอสเข้าเลยมัวแต่ลีลา ถอยเข้าเลย เออลมลมมันเย็นๆแบบไหนก็ไม่รู้บอกไม่ถูกลม ท้องฟ้าปลอดโปร่ง วันนี้ฝนไม่ตกครับวันนี้ เออ เออรถแรงก็ทำเป็นเล่นนะ รถแรงทำเป็นขับเล่นนะ รถแรงอ่ะ อ่ะ จานชูทำไมยกระดับขึ้นอีกแล้ว ออยครับต้องทำเที่ยวให้เท่าแก่หน่อย ออย ออยยิ้มหวาน พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง จะเอากี่เที่ยว ฮะ เพิ่งได้ห้าสิบสองอีคุย <laughs> เอ๊ะ <laughs> เบี้ยขยันบ่เที่ยวสิบบาทอ่ะ อ่ะวุ่นวายแล้วพอจะเลิกงานแล้วก็ต้องแบบทำท่าแย่งกันนะ ทำท่าแย่งแย่งคิวกันเนาะ พอจะเลิกงานอ่ะ เราเลิกงาน หกโมงครับ เลิกงานหกโมงเย็น เออ โอ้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  โอ้ยหมด ชิบหายหมด เอาเอามา วุ่นวายกันครับแย่งคิวกันใหญ่เลยครับ เออ เออจะไปไหน <laughs> จะลงไปนู่นบ่ โอ้ย
เรือดำน้ำ
จะเอากี่เที่ยววันนี้น่ะ
แปดสิบเลย
แปดสิบ <laughs> โอ้ยมันได้สามสิบยัง
สองวันไง
<laughs> เติมน้ำมันไหมวันนี้
ยี่สิบ
เติมยี่สิบลิตรหมดยัง ยี่สิบลิตรไม่เหลือหรอกยี่สิบลิตรอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วยี่สิบอ่ะ
มันมีวันละสาม
โอ้ยทำไมลมมันดีเนี่ย ลมนี่ลมเหมือนกับลมลมแบบ
หนาว
ลมหนาวหนาวแบบไหนก็ไม่รู้ จานชูคือยกระดับอีกแล้วจานชู
คนระดับสูงเนาะ
ฮะ คนระดับสูง ยกระดับอีกแล้ว ยกขึ้นเนี่ย <laughs> โอ้ ไป ส่วนฝั่งนี้ก็ฝั่งจันชูครับฝั่งนู้นก็ฝั่งซันนี่นะ งานแต่ละวันนี่ ออกเป็น หลายร้อยเที่ยวนะ หลายร้อยเที่ยว วันนี้ไม่มีแดดเลยครับ อยู่ในรถนี่หนาวเลย ขนาดลงมาข้างนอกนี่ลมเย็นเจี๊ยบ เอาเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับเดี๋ยวเข้าเอาดินก่อนครับผม โอ้ยอบออย <laughs> ออยนี่จะลัดคิวอีกแล้วออยนี่ โอ้ย <laughs> บ๊ายบายครับ